ชาวเน็ตติงธันชักสีหน้าค่ะ งานนี้เรียกได้ว่าชักสีหน้าไม่พอใจหรือไม่ เป็นการแข่งขันชกมวยดาราที่ประเด็นดราม่าให้ติดตามกันเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับรายการ เท็น ไฟท์ เท็น ที่ล่าสุดนี้ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา เป็นคู่ชกที่ แปด ระหว่างเน็ตไมมิเน็ตและทางด้านของหนุ่มธันธนากร ซึ่งต่างก็ขึ้นสังเวียนแลกหมัดกันอย่างดุเดือดจริงจังสุดๆ แต่งานนี้ไม่วายมีประเด็นดราม่ากับการชกของทั้งคู่ที่ดูจริงจังมากๆ ในส่วนของกองเชียร์ก็ถือว่าคึกคักไม่เบา เพราะนอกจากจะมีแฟนๆทั้งทีมไว้และแบ็คมาเชียร์จนเต็มสนามแล้ว มีเหล่าคนดังมาให้กำลังใจมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นไก่วรายุทธ อานัท ปุ้ยอรัญญา เชนณัฐวัฒน์ แพรต่าย และคนอื่นๆอีกมากมายค่ะ รวมถึงทางด้านของแฟนสาวของเน็ตเอง และเมื่อระฆังยกแรกดังขึ้น ทั้งธันและเน็ตเองต่างแลกหมัดกันอย่างดุเดือด โดยเฉพาะฝ่ายเน็ตที่ลุกหนักปล่อยหมัดเข้าเป้ามากกว่าธัน แต่ธันเองก็ไม่ยอมลุกเข้าแบบแลกหมัดต่อหมัดกับเน็ตอย่างต่อเนื่อง แต่ยังไม่เข้าเป้าสักเท่าไหร่ค่ะ อีกทั้งมีช่วงที่ธันนั้นล่วงลงไปแป๊บหนึ่งและลุกขึ้นมาลุยต่อทันที ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะควบคุมอารมณ์กันไม่ค่อยอยู่ในยกแรก จากนั้นในยกที่สองธันเองก็เปิดเกมแบบลุกแลกหมัดใส่หมัดเน็ตอย่างดุเดือด เรียกได้ว่าเกมนั้นไปได้ดี มีพลังในการชกมากขึ้น ทางด้านเน็ตก็มีช่วงที่เสียจังหวะ แต่ก็ยังคงคุมเกมได้อยู่ค่ะ ก็มีการสวนกลับแบบแม่นๆเช่นกัน แต่ก็เริ่มหมดแรงในช่วงปลายยกค่ะ ปิดท้ายยกที่สามงานนี้ทั้งคู่แลกกันหมัดต่อหมัด และมักจะเหนียวคอและต่อยลำตัว มีการกดหัวจนทำให้กรรมการต้องแยกทั้งคู่ออกมา และเตือนถึงเรื่องกติกานั่นเองค่ะ แต่เรื่องที่เป็นประเด็นดราม่านั่นก็คงจะเป็นผลของการตัดสินในการชี้ขาดของทางกรรมการทั้งสามท่านว่า คนที่ชนะนั่นก็คือทางด้านของ My Minute นั่นเองค่ะ หลายคนนั้นเมื่อได้ฟังคำตัดสินแล้วต่างดราม่ากันว่าท่านมีสีหน้าแบบไม่พอใจอย่างชัดเจนแต่อีกฝ่ายนั้นมองว่าท่านอาจจะกำลังเหนื่อยและไม่พอใจในผลงานของตัวเองซะมากกว่าค่ะ เรื่องนี้จะเป็นยังไงต่อไปคงต้องรอติดตามกันค่ะ